โอเค สวัสดีค่ะผู้ชม วันนี้เราก็จะมาเล่น Identity V เหมือนเดิมนะคะ ซึ่ง ก็เดี๋ยววันนี้มาเล่นกันเลยดีกว่า วันนี้เรามาเล่นตัวอะไรก็ไม่มีตัวอะไรเลยนะคะผู้ชม ก็วันนี้จะมาเล่น Lucky Guy ไหม เอ้ยไม่ วันนี้เราจะมาเล่นน้อง ชาวสวนเหมือนเดิมดีกว่า เดี๋ยวลองไปดูกันว่าจะเจอตัวฆาตกรอะไร ขอไม่ใช่แมงมุมแล้วกัน เพราะว่าแม่งวันนี้เล่นแมงมุมกันเยอะชิบหายเลย ดูแล้วไอ้ห่า โคตรเกลียดอะ มันเกลียนอะ ไม่เป็นไร นะตัวมันใหญ่แล้วมันน่าเกลียดมากเลยนะครับผู้ชม โอเค เดี๋ยวตัดไปเข้าเกมก่อนเลยแล้วกัน โอเคนะคะผู้ชม ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กินข้าวโพดอยู่ไม่ต้องสงสัยนั่นเอง <laughs> โอเค นี่ก็ด่านใหญ่อยู่ด่านใหญ่อยู่เนี่ย ตัวฆาตกรอะไร น่าจะแมงมุมนั่นแหละเนาะ น่าใช่ น่าจะแมงมุม ไม่รู้ ลองดู เดาดู อาจจะใช่ก็ได้ ไปถอนเก้าอี้ก่อนดีกว่า ขอกรุณาที่ว่าเคี้ยวข้าวโพดก่อนแป๊บนึง มันจะกลืนไม่ลง <laughs> โอเค ตรงนั้นก็มีเก้าอี้นะ เขาพูดอะไรของเขาเราไม่รู้เรื่องอะเนาะ กด Q ก็ได้นะ ตอนนั้นเรากด Q ใช่ไหมวะ กด Q น่าจะใช่ เมื่อกี้เรากด Q ก็ได้เมื่อกี้ อีกชิบหายแล้ว โอเค ไม่เห็น เราเทพ นี่เรากด Q เนี่ย กด Q ก็ได้เหมือนกัน โอเค หาเก้าอี้ถอนแถวนี้ดีกว่า มันก็น่าจะเห็นเราแล้วนะ ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรเอ่ย หวังว่ามันคงไม่มาทางเรา เราเกลียดมัน โอเค จังหวะนี้ก็กินข้าวโพดไป ต่อเล่น เดี๋ยวค่อยกลับไปกินก็ได้ เดี๋ยวมันเย็นหมด เหลือ4เครื่อง เฮ้ย ฆาตกรใกล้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  ฆาตกรอยู่ไหน hunter ล่ะ ไหนวะ ไหนอะ เอาใกล้หมายเลย อ่ะกูว่าแล้วแมงมุมชัดๆเลย แมงมุม ไอ้บ้า ว่าแล้วต้องเป็นแมงมุมนะคะผู้ชม มันปล่อยให้เล่นฟรีไง ก็เลยแบบมีคนเล่นอะ โอเค เพื่อนมาช่วยละ แย่ไปเลย ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว โอเค เสร็จแล้วไปเครื่องต่อไปกันเลยดีกว่า แมงมุมอยู่ตรงนี้มันยังตีใครไม่ได้เลยสักคนใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โคตรโหดอ่ะเพื่อน แต่มันก็จะตีเราตายคนแรกเลยไม่ใช่หรอ เห็นเครื่องอยู่ตรงนี้ ตรงนี้โดนเอ๊ะตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น นี่น่าอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราจะกด Q พังเก้าอี้นะท่านผู้ชมนี่กด Q เนี่ยกด Q จริงๆกด Q จริงๆลองไปกด Q ดูกด Q ก็ได้ ไม่ต้องกด1ก็ได้ กด Q ก็ได้เพื่อเป็นการสะดวกใช้ กด Q ก็ได้นะท่านผู้ชม กด Q เนี่ยกด Q แมงมุมไปไหนอะแมงมุม มันไม่ตีใครหรือว่ามันใจดีวะ เฮ้ย มันไม่ตีใครหรือมันใจดีวะ ไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะชั่วร้ายก็ได้ นะ อาจจะชั่วร้ายก็ได้เนาะ เนาะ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  นี่ไงดูใยที่มันปักสิเราจะเอาออกมันเราจะเอาของมันออกได้ไหมไม่ได้มันไม่ใช่หนวดปลาหมึก มันลากใยไปไหนของมันวะเนี่ย อะไรของมันวะนะ โอ้ช่างเถอะ โอเคทนายมาช่วยแล้วทนายคุ้งหวัดดี ก็ไม่มีอะไรจะพูดเลย <laughs> เขากดรอ แล้วก็รอกดสเปคบาร์ สบาย ก็เสร็จแล้ว โอเคเสร็จละ เราจะ เอาใยที่มันเยื่อใยของมันแล้วเราก็ทำการ เอาออกเอาออกเอาออก เกะกะ ไหน ทุกคนไปถอดรหัสอยู่ตรงไหนอ๋อตรงนั้นนั่นเอง เดี๋ยวเราก็จะวิ่งไปช่วยเพื่อนอีกแรงนึงไม่ใช่เสร็จแล้วนะเว้ย What the heck อะ เสียงขึ้นเครื่องบิน What ไง โอ้ยเดี๋ยวเครื่องบินจะมาบินอะไรแถวนี้เพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวเครื่องบิน what the heck ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงมั้งนะ ไม่รู้ดิ อันนี้ก็ปั่นไปเอ้าฆาตกรมันไม่ฆ่าใครเลยจริงดิ อย่าบอกครับว่าเจอฆาตกรใจดีอะไม่ใช่ละมั้ง อาจจะไม่ใจดีก็ได้ เพื่อตีเราไหมตีจริงด้วย อย่าเพื่อนอย่า อย่านะว่าแท้ ไปไป นี่ดูมันจะเอาไปหัวใหญ่นะเว้ย เรารีบทำให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราจะช่วยเพื่อนหวังว่าคงไม่มีตาแดง ไป โอเค เดี๋ยวเราจะไปเปิดประตูให้เพื่อนก่อน มีคนเปิดประตูไว้ยังก็ไม่รู้ เล่นแบบชิลมากเลยดูสิ กินข้าวโพดไปอีกมือนึง <laughs> งำงำงำ โอเค เปิดประตูเลย โอเค ไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเพื่อน หันดูก่อน มายัง มากันยัง อ้าว ชิบหายแล้วเพื่อน แป๊บนึงนะ ขอหาของก่อน ขอของดีๆเพื่อน ขอของที่มันใช้ช่วยเพื่อนได้ เก้าอี้หมดแมปแล้วมั้งเนี่ย
Wow.
นี่แหละ เจ๋งว่ะ หลบตรงนี้แล้วกัน กดหนึ่ง ไปช่วยเพื่อนกันดีกว่า เฮ้ย เพื่อนมาแล้ว เดี๋ยวเราจะส่งหุ่นไปทางนั้น ไปกวนฆาตกร <laughs> ไปไปไป เดี๋ยวเราจะไปล่อให้เพื่อน เพื่อนตีตู้ อย่างนี้ แบบเบอรี่มากเลย จังหวะนี้ก็ตี อย่างนี้ไปได้อย่างนี้ นี่มา ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้โห ช้า ไปไปเพื่อนออกดิเพื่อน เพื่อนแล้วเองจะไปตรงนั้นทำไม ก็จะเกลียดฆาตกร โอเคก็ ไปกันเลยดีกว่า <laughs> โอ้โคตร family เลยกู โอเค ไป ก็ใครได้เยอะสุดไม่รู้ แต่กูได้จะได้เยอะสุดโคตรเทพอะโคตรเทพก็อย่างนี้แหละครับผู้ชม <laughs> ใช่ละ โอเค ก็ โอเค ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะผู้ชม ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ